สวัสดีครับ ผมป๊อปชวรันบัณฑิตนะครับ วันนี้จะมาลองกีตาร์ยี่ห้อใหม่นะครับ ชื่อว่า Mcqueen นะครับ ดูความสวยงามของเขานะฮะทำมา เนียนกริบเลยนะครับ ดูกีตาร์นะฮะ เดี๋ยวเราลองเล่นเพลง เดี๋ยวผมเล่นเพลงของคณะ The Beatles ให้ฟังนะครับ ที่เพลง ที่ชื่อว่า Blackbird เพราะว่าผมลอง sound แล้วเนี่ยดูรูปร่างมาแล้วเนี่ย มันน่าจะเล่นเพลงในสไตล์แบบ Finger Style นะครับ หรือว่าเพลงในสไตล์แบบ Country Folk นะครับ